นี่ครับขับรถขึ้นมาจาก ด่านที่1นะครับ ประมาณ17 กิโลเมตรก็จะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเจอป้ายบ้านแม่กลางหลวง เนี่ยครับ จะเห็นมองเห็นนาขั้นบันไดเลย เนี่ยทางลงจะชันหน่อยนะครับต้องขับรถระวังระวังหน่อย นี่ครับตรงนี้จะเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่กลางหลวงนะครับ ศูนย์บริการ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ติดต่อสอบถามที่นี่ก็กางเต็นท์ได้นะครับ ค่ากางเต็นท์ก็60 บาทเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่จะอยู่ด้านหลัง นี่ครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับสำหรับคนที่มากางเต็นท์ นี่ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ที่เขากำลังปรับปรุงอยู่นะ นี่ครับ ลานกางเต็นท์ นี่ก็จะมีเรือนเพาะชำมาทำ เนี่ยกลางตรงนี้ก็มองเห็นนาขั้นบันได ตรงนี้นะ ตรงนี้เมื่อเช้าฝนตกหนักนะครับตรงนี้ลานกางเต็นท์ตรงนี้ พาไปให้ดูห้องน้ำ นี่เขากำลังปรับปรุงอยู่นะกำลังทำอยู่ นี่เป็นนั่งยอง ชักโครกก็มี นี่ก็มีท่อทำความสะอาดน้ำด้านบนด้วยเป็นท่อนะไม่ใช่ฝักบัว ครับสำหรับคนมากางเต็นท์ก็โอเคนะ ให้ดูลานกางเต็นท์ที่นี่60 บาทนะครับวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่กลางหลวง ห้องน้ำก็มีแยกเป็นชายหญิงอย่างเงี้ย นี่ของผู้หญิง เขาก็จะมีบ้านพักด้วยนะอยู่ติดริมลำธารอย่างนี้เหมือนกัน โอเค
เอาเราหิ้วไปที่เอาหิ้วมาตรงนี้คนนู้นหิ้วไปตรงนู้น
นี่ครับ มีศาลาสวยๆแบบนี้ด้วย ตรงนู้นจะเป็นนาขั้นบันไดนะ สวยงาม นี่ครับร้านอาหารก็มีเยอะแยะเลย เนี่ยครับลานก็ที่กางเต็นท์ ใกล้ๆกันก็จะมีห้องน้ำด้วย อ่างล้างหน้า ห้องน้ำก็ดีนะ ตรงนี้เป็นต้นกาแฟ นี่ เนี่ยครับตรงบริเวณนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีไม่มีคนมากาง เนี่ยครับสบายๆเลย ก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าเกิดว่าไปกางข้างบน วิสาหกิจชุมชนก็ มันก็ได้มองเห็นนาข้ามบันไดใกล้ๆนาข้ามบันไดด้วย ก็แล้วแต่ครับ ใครชอบแบบไหน แต่จากตรงนี้เดินขึ้นไปก็100 เมตร ก็เห็นแล้วครับ ตรงวันนี้น้ำแรงมาก ให้ดูห้องน้ำ มีหลายๆจุดนะครับมี 3-4 จุด นี่ห้องน้ำ นี่ครับ มีแบบนั่งยอง ก็โอเคนะ จะมีฝักในห้อง ส้วมก็จะมีฝักบัวด้วยเป็นห้องอาบน้ำด้วยนะครับ อ่างล้างหน้า สถานที่ดีนะครับเงียบเหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆสะอาดสะอ้านสวยงาม พลอยแพรวคอฟฟี่นะฮะ วันนี้ไม่เปิด เนี่ยเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สก็จะมีถังแก๊สแบบนี้เนี่ย บรรยากาศบ้านริมน้ำตรงนี้ก็ดี สวัสดีครับ StyleCamp Channel วันนี้ผมก็อยู่ที่ บ้านแม่กลางหลวงนะครับ บ้านแม่กลางหลวงก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ บ้านแม่กลางหลวงก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ จากจุดตรวจจุดที่1ขึ้นมา 17 กิโลเมตร อยู่ซ้ายมือ นะครับ ก่อนถึง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับ 5 กิโลเมตร ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาตามทางลงมาจะชันนิดนึงนะครับ ต้องขับระวังนิดนึง แต่เป็นแค่ ระยะทางสั้นๆนะครับ สัก100-200 เมตรเอง พอลงมาปุ๊บ ก็จะเจอ บ้านแม่กลางหลวงเป็นนาขั้นบันได นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังสวยเลย วันนี้กับผมก็มาแนะนำลานกางเต็นท์ให้ทราบกันนะครับ ว่ามีประมาณไหน ลานกางเต็นท์อันจุดแรกเลยที่แนะนำก็คือ ลานกางเต็นท์วิสาหกิจชุมชนบ้านแม่กลางหลวงนะครับ ก็จะมีห้องน้ำที่เป็นแยกชายหญิงให้เลย แล้วก็เป็นลานกางเต็นท์แต่ช่วงนี้วันนี้ที่ผมมาเนี่ยมาถ่ายคลิปเนี่ย คือฝนตกหนักมากนะครับ หนักที่เมื่อเช้าหนักมากๆเลย ลำธารข้างหลังผมที่เห็นเนี่ย ปกติจะไม่เต็มแบบนี้นะจะเป็นแห้งๆแล้วก็เด็กสามารถลงไปเล่นได้ แต่วันนี้ลงเล่นไม่ได้เลย แล้วก็ ก่อนถึง บ้านแม่กลางหลวงประมาณ3 กิโลจะมีน้ำตก สิริธานนะครับ อยู่ซ้ายมือลงไปจากถนนใหญ่ลงไปแค่100 เมตรเอง วันนี้ที่แวะลงไปดูก็น้ำขุ่นแดงมากๆ น้ำไหลแรงมากๆเลยนะครับ ก็เป็นน้ำเส้นเดียวกับที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลย แพรวพลอย บ้านแพรวพลอยนะครับ บ้านแพรวพลอยนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งจุดกลางเต็นท์เหมือนกัน ก็เขาเก็บ คนละ100 บาทต่อคนนะครับ บ้านแพรวพลอย สถานที่ก็ดีด้วย แล้วก็มีห้องน้ำ ถือว่าค่อนข้างเยอะสามจุดนะครับ ห้องน้ำที่แยกออกมาสำหรับ ให้บริการกับนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ที่กางเต็นท์ที่อยู่ด้านบนที่ตรงเป็นที่กระโจมตรงนั้นก็กางได้เหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ส่วนมากจะไม่นิยมกางกันนะครับ ถ้าจะกางจะเป็นช่วงหน้าหนาว แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ที่เลยที่เป็นจุดกางเต็นท์นะครับเกือบทุกที่ โดยทั่วไปก็จะ นอกจาก วิสาหกิจชุมชนแล้วก็จะเป็นที่อื่นก็จะเก็บค่าหัวคนละ100 บาทเหมือนกันหมด แต่ที่วิสาหกิจชุมชนเนี่ยเก็บ60 บาทนะครับ ก็ตอนนี้เขากำลัง ปรับปรุงอยู่นะครับ แล้วก็มีการ ซ่อม แล้วก็มีการถางหญ้า มีการปรับพื้นที่ใหม่อยู่นะครับ แล้วที่ผมไปถ่ายคลิปให้ดูเนี่ยก็คือเละมากๆเลยน้ำท่วมเลยนะครับ น้ำจากนาขั้นบันไดไหลลงมา ตอนนี้เขาเคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่อยู่นะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำแบบคือสวยเลย แล้วก็ช่วงเดือนธันวามกราเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมากันเยอะมากๆ ก็แนะนำไว้เป็นข้อมูลครับลานกางเต็นท์บ้านแม่กลางหลวง ที่นี่ก็มีที่กางเต็นท์หลาย ๆ ที่ ถ้าสายกางเต็นท์ถ้ามาแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับที่นี่นะครับ เลือกได้เลย จะไปวิสาหกิจชุมชนจะมาบ้าน แพรพลอยตรงนี้ก็ได้ หรือด้านบนก็มีกระโจม ให้พักก็ได้ หรือกางเต็นท์ก็ได้เหมือนกัน หัวละ100นะครับ สำหรับทั่วๆไป ก็มาแนะนำลานกางเต็นท์กันพอสังเขปนะครับ ไม่ได้ไปหลาย ๆ จุดที่ผมยังไม่ได้ไปเพราะมาวันนี้ ฝนตกตลอดเลย ก็มาแนะนำไว้เป็นข้อมูลครับ StyleCamp Channel อย่าลืมกดติดตามนะครับ เอาไว้ติดตามกันคลิปหน้าว่าจะไปแนะนำรีวิวลานกางเต็นท์กันที่ไหนบ้าง ไว้ค่อยติดตามครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชม StyleCamp Channel สวัสดีครับ